ในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2022 ในสัปดาห์แรกได้จบไปแล้วนะครับ ซึ่งมีหลายเรื่องที่เหนือความคาดหมาย ทั้งทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย รวมทั้งเพื่อนบ้านเอเชียอย่างญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ ที่มันมีผลงานที่ใครๆไม่อาจคาดคิดมาก่อนว่า มันจะเป็นแบบนี้ โดยที่เกมล่าสุดสาวญี่ปุ่นเอาชนะทีมอันดับหนึ่งของโลกอย่างสหรัฐไปได้ 3-0 เซต แต่ที่ผิดคาดไปอีกก็คือ สาวเกาหลีใต้แพ้แคนาดายับ 0-3 เซต โดยที่นี้เราลองไปฟังความคิดเห็นของแฟนๆวอลเลย์บอลกันว่า พวกเขารู้สึกยังไงกันบ้าง ไปฟังความคิดเห็นแรกสำหรับคู่ญี่ปุ่นกับสหรัฐกันครับ ครั้งแรกที่ประเทศไทยเอาชนะจีนและตอนนี้ญี่ปุ่นเอาชนะสหรัฐอเมริกา สาวๆเอาVNL สุดอลังการไม่ชมกัน งานดีทุกคน ความคิดเห็นถัดไปครับ ฉันดูเกมสดและรู้สึกประหลาดใจมากเกี่ยวกับวิธีการที่ญี่ปุ่นเล่นตลอดทั้งแมตช์จังหวะและความเข้มข้นที่สูงตั้งแต่นาทีแรกจนถึงนาทีสุดท้าย นอกจากนี้ฉันยังประทับใจโคกะฮายาชิและเซกิมากอีกด้วย พวกเขาแข็งแกร่งมาก อีกท่านก็ตอบว่า ฉันพูดไม่ออก ญี่ปุ่นวันนี้อัศจรรย์มาก มันบ้ามากที่พวกเขามี3เซตเตอร์ที่มีความสามารถในทีมของพวกเขาในเวลาเดียวกัน แม้จะไม่มียาชิตะเป็นผู้กำหนดประสบการณ์มากที่สุด พวกเขาก็ยังเล่นได้ดีมาก เซกิและทามากิทำได้ดีมากจนถึงตอนนี้ นอกจากนั้นโคกะยังงดงามเหมือนเดิม อิโนเอะและฮายาชิก็น่าทึ่งมากในวันนี้เช่นกัน MVP แสดงให้เห็นทุกอย่าง ญี่ปุ่นบล็อกวันนี้น่าชื่นชมจริงๆ สุดท้ายนี้โคจิมะกับบ้านของเธอทำให้ตาของฉันมีความสุข เดือดอีกแล้ววันนี้หลังเกมไทยกับจีน และนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมฉันจึงชอบวอลเลย์บอล ความคิดเห็นถัดไปครับ ญี่ปุ่นมีความเร็วมากในการตั้งรับและการเสิร์ฟ แสดงให้เห็นว่าจะชนะได้อย่างไร แม้จะไม่ได้สูงขนาดนั้น ยินดีด้วยสำหรับญี่ปุ่น เป็นเกมที่ยอดเยี่ยมมาก คอมเมนต์ถัดไปครับ ดูแมตช์นี้ตอนตี 4ที่มาเลเซีย มันคุ้มค่าที่จะคอยดูทีมโปรดของฉันที่ญี่ปุ่น พวกเขานำชัยชนะนี้ไปให้ชาวอเมริกาที่สูงกว่า และมีอำนาจมากกันปะตะนิปปอน ความคิดเห็นถัดไปครับ เป็นผลงานที่น่าประทับใจของทีมชาติญีปุ่น พวกเขาทำให้ทีมอันดับหนึ่งของโลกผิดหวังจริงๆ สิ่งที่ผมเห็นในแมตช์นี้คือ ความภาคเพียรและการเล่นของพวกเขาในสนาม เป็นกำลังใจให้ญี่ปุ่นประสบความสำเร็จในลีกนี้จากฟิลิปปินส์ อีกท่านก็ตอบว่า ญี่ปุ่นและไทยได้ปรับปรุงรายชื่อของพวกเขาใหม่ เท่าที่ทีมอื่นคาดไม่ถึง หวังว่าจะได้เห็นทั้งคู่พร้อมกับจีนในรอบ Final Four ลองนึกภาพความยินดีที่มี3ประเทศในเอเชีย ครอง VNL ในปีนี้ อีกท่านก็ตอบว่า ยินดีด้วยกับญี่ปุ่นจากอเมริกา ฉันต้องการให้ทีมของฉันคว้าเหรียญทอง VNL อีกครั้ง แต่นี่เป็นวอลเลย์บอลที่ยอดเยี่ยม ซึ่งโดยรวมแล้วเป็นสิ่งที่ฉันต้องการจากการแข่งขัน การป้องกันพื้นฐานของญี่ปุ่นนั้นงดงามเสมอ และการบล็อกก็ดีขึ้นมาก ชัยชนะที่สมควรได้รับและประสบการณ์ที่ดีสำหรับผู้เล่นอายุน้อยในสหรัฐอเมริกาของเรา ความคิดเห็นถัดไป จากสิ่งที่ฉันเห็นสำหรับคนอย่างญี่ปุ่นและไทย วิธีที่พวกเขาชนะเกมนี้ขึ้นอยู่กับการป้องกันที่น่าประทับใจ พวกเขาสามารถทำให้คู่ต่อสู้หงุดหงิดใจ เมื่อทำการขุดอย่างต่อเนื่อง และการตอบโต้ด้วยการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วยิ่งขึ้น ประหลาดใจจริงๆ แม้จะไม่มีรายการโปรดในญี่ปุ่นอย่างโมมิ มิยาชิตะ อิชิกาวะ คุรุโกะ และโคบะตะก็ตาม พวกเขายังสามารถเล่นได้ในระดับนี้ คุณจะเห็นได้ว่าการฝึกอบรมของญี่ปุ่นน่าประทับใจเพียงใด อีกท่านก็ตอบว่า การแสดงที่สวยงามจากประเทศญี่ปุ่น พวกเขาสามารถขยับในตำแหน่งได้ดี และยังคงได้ในคุณภาพการเล่นของทีมในสนาม น่าเสียดายที่หลายๆทีมไม่สามารถพูดแบบเดียวกันได้ ฉันชอบดูวอลเลย์บอลในระดับนี้ ความคิดเห็นถัดไปครับ ญี่ปุ่นปีนี้น่าทึ่งมาก นักวิจารณ์เหล่านี้ยังคงพูดถึงในตอนเริ่มต้นว่า หากพวกเขาสามารถรับมือกับความร้อนแรงของการโจมตีของสหรัฐอเมริกา พวกเขาก็ทำมันเย็นลงด้วยความสามารถ ความสูงไม่สำคัญสำหรับทีมที่เล่นด้วยหัวใจและความคิดที่ยอดเยี่ยม คอมเมนต์ถัดไปครับ ว้าว ฉันรู้สึกทึ่งกับทีมญี่ปุ่นเสมอ ที่มีปัจจัยสำคัญมากมายสำหรับความสำเร็จ รวดเร็วมาก ดุดัน ไอคิวสูง เซตเร็ว และเหนือสิ่งอื่นใด การป้องกันบนพื้น ซึ่งผู้เล่นทุกคนของญี่ปุ่น เล่นเป็นประจำในลีก สู้ต่อไป เป็นกำลังใจให้คุณ ตั้งตารอการแข่งขันที่น่าตื่นเต้นกับทีมอันดับสูงต่อไป และหลังจากที่เกาหลีใต้แพ้แคนาดา 0-3 เซต ซึ่งเป็นการแพ้รวดของสาวเกาหลี และพวกเขาหล่นไปอยู่ในอันดับสุดท้ายในสัปดาห์แรก เราลองไปฟังความรู้สึกของแฟนวอลเลย์บอล ว่าพวกเขาคิดกันยังไงกันบ้างครับ ความคิดเห็นแรกครับ ฉันรู้สึกว่า ไม่มีใคร ข่มเหงทีมของเกาหลีใต้เพื่อที่จะผลักดันผู้เล่นที่อายุน้อยกว่าให้ทำได้ดีกว่านี้ ปาร์คกีซองค่อนข้างขี้อายและ คิมฮีจินเป็นคนอ่อนหวาน โค้ชดูเหมือนจะไม่มีไฟเหมือนที่ลาวารินีทำเช่นกัน ความคิดเห็นถัดไปครับ นี่คือการกระทำของเกาหลีเอง เป็นเวลานานที่สุดที่ทีมชาติเกาหลีใต้ อาศัยคิมยองคยอนที่ทำทุกอย่าง และนี่คือผลของสิ่งนั้นไม่มีพื้นฐานในการสร้างนักวอลเลย์บอลเยาวชนในระดับนานาชาติ และนี่คือสิ่งที่พวกเขาได้รับ มันเป็นความผิดพลาดของเกาหลีเอง นี่อาจจะลืมตาขึ้นได้บ้าง และตอนนี้พวกเขา ต้องสร้างปรากฏการณ์ใหม่ อีกท่านก็แสดงความคิดเห็นว่า เราแทบจะไม่เห็นความเชื่อมโยงของเกาหลีเป็นทีม พวกเขา กำลังดิ้นรนในทุกด้าน สิ่งเดียวที่ดีสำหรับพวกเขาคือการป้องกันในระดับพื้นและทักษะการขุด โค้ชชาวอิตาลีของพวกเขาคาดการณ์และเล็งเห็นถึงสิ่งนี้อย่างแน่นอน นั่นเป็นสาเหตุที่เขาไม่ต่อสัญญาและเลือกโปแลนด์ เพราะเขารู้ว่า มันเป็นงานที่ยากที่จะสร้างใหม่ตั้งแต่ต้น นักวอลเลย์บอลระดับซีเนียร์ทั้งหมดจากไปแล้ว เหลือเพียงฝ่ายตรงข้าม คิมฮีจินและเซตเตอร์เท่านั้น โค้ชชาวสเปนแห่งเกาหลีต้องพิสูจน์ตัวเอง เพราะว่านี่คือทีมแรกที่เขาคุมเป็นเฮดโค้ชหากไม่สำเร็จมันจะทำลายอาชีพและชื่อเสียงของเขาในวงการวอลเลย์บอลอย่างแน่นอน ความคิดเห็นถัดไปครับ ในฐานะคนเกาหลี ฉันขอพูดตรงๆ ใบหน้าที่แท้จริงของวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีถูกซ่อนโดยผู้เล่นบางคน ปัจจุบันมีสโมสร วอลเลย์บอลในโรงเรียนมัธยมหญิงในเกาหลีเพียง 16 แห่ง และจำนวนนักเรียนที่พยายามเล่นวอลเลย์บอล ก็ค่อยๆลดลงตามอัตราการเกิดในเกาหลีที่ลดลง วงเล็บ อัตราการเกิดของเกาหลีต่ำที่สุดในโลกในขณะนี้ ถ้าผู้เล่นไม่สามารถเข้าร่วมสโมสรมืออาชีพได้ หลังจากสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย พวกเขาต้องเข้าร่วมทีมอาชีวศึกษาระดับต่ำหรือเลือกอาชีพวอลเลย์บอล และเริ่มต้นเส้นทางใหม่ที่แตกต่าง จากสิ่งที่พวกเขาได้เรียนรู้อย่างสิ้นเชิง สิ่งเหล่านี้เป็นเหตุใหญ่ที่ทำให้นักเรียนจะเริ่มเล่นวอลเลย์บอลได้ยาก อีกท่านก็แสดงความคิดเห็นว่า ฉันอยากให้เกาหลีทำได้ดีจริงๆ แต่ฉันรู้สึกว่าพวกเขาไม่มีเคมีเข้ากันเลย ดูเหมือนว่าพวกเขาจะถูกบังคับให้เล่นวอลเลย์บอล แต่ต้องสนใจในการเล่น ถ้าคุณดูประเทศไทย สาวๆทุกคนมีความสุขและยิ้มได้เสมอ แต่ดูเหมือนว่าเกาหลีจะถูกเลือกให้ไป VNL ด้วยกำลัง ดูเหมือนไม่มีใครสนุกเลยและผลงานก็แย่มาก ขอแสดงความยินดีกับแคนาดา และในช่วงต่อไปจะเป็นคอมเมนต์ของชาวเกาหลีใต้นะครับ คอมเมนต์แรก ถ้าคุณเตี้ยไม่ว่าคุณจะมีการป้องกันที่แข็งแกร่ง หรือเป็นทีมที่มีความรวดเร็ว ถ้าคุณเห็นการสืบทอดจากไทยกับญี่ปุ่น คุณจะรู้ว่าต้องปรับปรุงอะไร ความคิดเห็นถัดไปครับ บอลทั้งหมดที่ส่งโดยเซตเตอร์ แทบไม่มีความหมาย หรือทำประสิทธิภาพไม่เต็มที่ มันเป็นแค่โอกาสส่งบอล ฉันหวังว่าเซตเตอร์และทีมที่เหลือในสนามจะรวมตัวกันได้ดีเพื่อชนะครั้งแรกสำหรับระยะเวลาที่เหลือถึงสัปดาห์ที่ 2 ครับ สู้ๆ คอมเมนต์ถัดไปครับ ด้วยทักษะและพลังองค์กรระดับนี้ เราต้องอธิษฐานเพื่อจะชนะ แม้ชุดเดียวแทนที่จะเป็นชัยชนะ VNL 1 ชุด อีกท่านก็แสดงความคิดเห็นว่า นักกีฬา 3 คนจาก 12 คน เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่กรุงโตเกียว และหลังจากได้ยินการออกอากาศ ปาร์คจองอาและคิมฮีจิน ก็ได้รับบาดเจ็บเช่นกัน แต่พวกเขาบอกว่าเธอเล่นด้วยความอดทน ความคิดเห็นถัดไปครับ เยอรมนี โปแลนด์ และแคนาดา ฉันคิดย้อนหลังก็ไม่ค่อยเข้าใจเกม แต่ตอนนี้คิดว่าเป็นชุดเดียวที่จะชนะได้ แต่ก็ปิดไปอีก ว่ากันว่าแคนาดาไม่เคยชนะเกาหลีใต้ในประวัติศาสตร์ของพวกเขา แต่น่าเสียดายมากที่สถิตินั้นถูกทำลาย 10 วันแล้ว แต่ยังพอมีเวลา ฉันต้องการใช้เวลาว่างในการสรรเสริญชุดนี้สำหรับโค้ชคนใหม่ หวังว่าเขาจะทำได้ดีกว่านี้ ความคิดเห็นถัดไปครับ ฉันไม่รู้จริงๆ ว่าความผิดพลาดมาจากไหน เนื่องจากไม่มีผู้เล่นที่อยู่ในตำแหน่งของพวกเขาในลีก ทักษะของพวกเขายังคงซบเซา และต้องขอบคุณคิมยองกุกในมหาวิทยาลัยแห่งชาติ พวกเขายังคงได้รับความสนใจ และเมื่อพวกเขากลายเป็นรุ่นพี่ ด้วยทักษะของพวกเขา ระบบวอลเลย์บอลของเกาหลีก็ถือเป็นพื้นฐาน เป็นปัญหา และน่าเสียดายที่คุณไม่สามารถมองเห็นการปรับปรุงเกม เมื่อคุณแพ้ด้วยคะแนนที่ต่างกันมาก มันเป็นเพียงการเปลี่ยนแปลงในรุ่น ความคิดเห็นถัดไปครับ ในการแข่งขันระดับโลกในช่วงของการลงสนามอย่างแท้จริงเช่นตำแหน่งที่ผิดพลาดมาจากผู้เล่นที่เป็นตัวแทนของประเทศถูกต้องหรือไม่ ในการแข่งนัดที่แล้วกับนัดนี้ด้วย ฉันก็เชียร์พวกเขาจริงจังมากไป ฉันหวังว่าคุณจะแสดงการทำงานหนักของคุณจนจบ โปรดตั้งกฎไม่ให้ผู้เล่นลีกต่างชาติเล่นวอลเลย์บอล หรือเล่นเฉพาะบางเซตเท่านั้น ผู้เล่นใน GS ของเกาหลีกำลังเล่นในญี่ปุ่น และเขาไม่เคยเบื่อ ดังนั้นจึงไม่มีโอกาสที่ผู้เล่นชาวญี่ปุ่นจะโจมตี ฉันคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การทบทวนและร่างกายส่วนล่างดูอ่อนแอ เมื่อเทียบกับผู้เล่นของชาวญี่ปุ่นและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างสาวไทย เนื่องจากขาดการออกกำลังกาย ในผู้เล่นในประเทศดังนั้นความสามารถในการกระโดดของพวกเขาจึงดูเหมือนจะขาดหายไป คุณเห็นมันได้อย่างไร อีกท่านก็แสดงความคิดเห็นว่า พวกสาววอลเลย์บอลตัวเก่าเหมือนไม่ได้ทำอะไรเลยแม้แต่รุ่นน้องก็ยังสับสน จึงเป็นเรื่องจริงจัง ครั้งนี้ประเทศไทย กำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนรุ่น และนักกีฬาประสบการณ์อย่างอัชรพรกับชัชชุออน พวกเขาครองเกมทั้งซ้ายขวา ดังนั้นพวกเขาถึงกับเอาชนะจีนได้ แต่ทีมเกาหลีถึงแม้จะดูดุดัน แต่ฉันก็เคยชินกับบรรยากาศแบบนี้แม้ว่าฉันจะไม่ได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มแฟนคลับของไอดอลก็ตามฉันจึงไม่เห็นความมุ่งมั่น กับความมุ่งมั่นที่อยากจะหาชัยชนะแม้ว่าจะพบกับความพ่ายแพ้ทุกครั้ง ฉันคิดถึงลีกในประเทศและฉันฝันว่าฉันจะสร้างสถิติที่ยอดเยี่ยมในการเอาชนะ 3-0 เกม ใน VNL ทั้งหมด ความคิดเห็นถัดไปครับ หากมีการเปลี่ยนแปลงรุ่น คุณเอาผู้เล่นระดับมัธยมปลายที่มีศักยภาพและโอกาส และผู้เล่นมืออาชีพที่มีประสบการณ์ 1-2 ปีมาเก็บประสบการณ์ หรือคุณคิดว่าในวีลีกถ้าคุณรับผู้สมัครที่มีคุณสมบัติค่อนข้างใกล้เคียง แต่ผู้เล่นอาวุโสแก่แล้วประสบการณ์สอนอะไรได้บ้าง และอีกหนึ่งความคิดเห็นสุดท้ายครับ ขั้นตอนการสร้างทีมนั้นยากและหนักหน่วงชัยชนะของไทยเหนือเซอร์เบียและจีนและชัยชนะที่สมบูรณ์ของญี่ปุ่นเหนือสหรัฐอเมริกา ซึ่งทำให้เกิดความปั่นป่วนในทัวร์นาเมนต์นี้ แสดงให้เห็นว่า วอลเลย์บอลเอเชียเป็นส่วนที่ต้องใช้ความเร็วและพลังองค์กรมากที่สุดเพื่อกระเด็นบล็อกให้ได้ก่อน ขุดการโจมตีฝ่ายตรงข้ามจากตำแหน่งแม่นๆแล้วตีโต้กลับเร็ว บอกเลยใช้เวลา 1-2 ปีหรือมากกว่านั้น กระบวนการที่ขึ้นจากพื้นจะกลายเป็นจุดแข็งในภายหลัง เราหวังว่าจะให้ผู้เล่นทุกคนที่เล่นใน VNL Series มีสุขภาพแข็งแรงยังเชียร์ต่อไป สำหรับวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีก 2022 สาวไทยจะกลับมาแข่งอีกครั้งในวันที่ 14 มิถุนายน ซึ่งตอนนี้สาวๆของเราก็เดินทางไปยังประเทศฟิลิปปินส์กันแล้ว ก็เตรียมตัวเตรียมใจเชียร์กันต่ออีกไม่นานครับ ซึ่งหวังว่าแฟนๆวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์จะเข้าสนามเต็มอัตราเพื่อเข้ามาเชียร์สาวไทยกันเยอะๆนะครับ